วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ พี่แป้งหอม
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนวันนี้แป้งหอมมาทำอะไรคะ
ทำน้ำเขียวค่ะ
ทำน้ำเขียวไอติมน้ำเขียวนะคะ มาค่ะ แป้งหวานก็จะทำเหรอคะ
ใช่
โอเค พี่แป้งหอมอันดับแรกเทน้ำเขียวก่อนค่ะ ดูดูพี่หวาน พี่หวานมารอตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาพี่แป้งหอมทำน้ำเขียวค่ะ
นะคะ
อ่ะ พี่หอมมาเททางนี้ค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ อันนี้เทลงค่ะ เทลงไป พ่อ โอ้ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะอ่ะเทนมทีนี้เทนม
เออใจแต่ว่า
เดี๋ยวค่ะ อย่าเทอย่าทำลงไปอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ ว้ายจะทำให้มันหกสิคะ หมดหรือยังคะ หมดยังคะ หมดแล้วนะคะ เอาใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำแบบหวานหวานมาเทนมใส่
ใส่น้ำเอง
แต่ว่าไม่เทหมดนะคะ
ค่ะ
เทนิดหน่อยค่ะ เทลงไปค่ะ โอเคค่ะ
ทำคนเอง
อ่าแป้งหอมคนค่ะทีนี้ ก็จะมีเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ พี่ปังหวานมายืนทางนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ช้อนชิมเมื่อกี้แม่เอาวางไว้ไหนลูก ใครเห็นช้อนชิมไหม พี่นัทเอาช้อนชิมให้หน่อย
ลงมาหนึ่งไปแล้วค่ะ
นั่น ปังหวานขโมยไปแล้ว โอ้โห
ไม่
สีสวยไหมคะ สีเขียวอ่อนสวยจังเลยค่ะ น่ากินไหมคะ
มากินแม่
ไหนมาชิมมาชิมมาชิมกันค่ะ
มาชิมกันนะคะ
ค่ะ มันจะหวานไหมคะ อืม หวานมากเลยค่ะ ต้องเติมน้ำอีกนะคะ อ่ะพี่หอมเติมน้ำอีกค่ะ แต่น้ำเขียวหอมมากเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เด็กๆ อ่ะเทหมดเลยค่ะ เทหมดแก้วเลยค่ะ โอเคค่ะ น้ำเป็นน้ำต้มสุกนะคะ ที่ใช้ป้องกันไม่ให้เด็กท้องเสีย ต้องใช้น้ำต้มสุกให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เป็นไอติมไปเลย
เดี๋ยว
พอดีแล้วค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ พี่แป้งหอมชิมไหมคะ นี่เนี่ยแป้งหอมอยากชิมเนี่ย
แม่แม่ทำไม่กิน
แป้งหอมตักใส่นี่ อ่ะชิมทีนี้หวานไหม ชอบไหม ชอบน้ำเขียวไหม จับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำไอ้น้ำเย็นกินนะคะ ใส่น้ำแข็ง แซ่บไหมคะ โอเค
เอง
อ่า แล้วก็มาเทใส่บล็อกเลยค่ะ พี่แป้งหอมเทใส่เลยค่ะ ไม่ยกแก้วเทเลยค่ะ อ่า ยกเลยเลยค่ะ เท เท เทลงไปเลย หยุด อ่า ปิดแผนกปิดฝา <laughs> อ่ะแป้งหอมเท อ่ะหยุดก่อนอ่ะน้องปิด เย้ เก่งมาก น้องมาทางนี้ น้องเดินมาทางนี้ ให้พี่แป้งหอมเททางนี้ ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เต็ม ต้องทำให้มันเต็มก่อน พอ น้องปิด เดี๋ยวพี่แป้งใจเย็นๆลูก ให้น้องเอามือออกก่อนโอเคค่ะ โอเคโอเค ช้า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 ๆให้มันลงล็อก ลงในบล็อกอ่ะพอแล้วเต็มแล้ว อ่ะน้องปิด
น้องบีบ
น้องปิดน้องปิดฝาเดียวลูก อันนั้นหนูเอาไว้กินลูก อ่ะน้ำเขียวพี่แป้งได้หนึ่งสองสามสี่อันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะชงใหม่ใส่น้ำแข็งกัน โอ้กินเลยเหรอ ยกกินเลยเหรอ มันไม่หวานเหรอ มันต้องใส่น้ำแข็งนะ โอเค หมดไหม กินหมดไหม แซ่บไหม เอาอีกไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค มาบอกเพื่อนๆก่อนมายืนทางนี้ อ่า น้ำเขียวพี่แป้งเสร็จแล้วนะคะเอา
น้ำเช้าที่แป้งเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ พี่แป้งจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ บอกเพื่อนๆก่อน
แป้งเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
ค่ะ อย่าลืมมาชิมกับพี่แป้งหอมนะคะ เอาบอกเพื่อนๆก่อน มาชิมกับพี่แป้งหอม
มาชิมกับป้านะคะ
โอเค คลิปนี้เป็นไอติมสีเขียวนะคะ
สีเขียวนะคะ
ค่ะ อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมากนะคะ
กดไลค์ก่อนค่ะ
กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดช่องช่องกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้
ให้เจ้าของด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย